สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆสวัสดียามเย็นนะคะ อ๋อทุ่มกว่านะคะ ดอกไม้หลังบ้านนะคะที่ เป็นสวนหย่อม บ้านก็อยู่ข้างบนนี้นะคะชั้นสามนู่นค่ะ อยู่ริมเลยนะคะนี่เขากำลังออกดอกนะคะพี่ๆเพื่อนๆ สวยงาม โอ้ยสีเหลืองนี่ออก บานแล้วค่ะ สวยมากเลย เดินชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ ดูแดด อันนั้นก็ ดอก ดอกเชอรี่นะคะ สวยงามดูค่ะสีแดงกำลังออกว้าว สวยมาก so beautiful ไปค่ะ นั้นก็ออกแต่แต่แต่ดอกไม้เนี่ยมันต้องเด็ดไอ้นี่ออกค่ะของปีที่แล้ว เนี่ย เนี่ยที่บ้านพ่อใหญ่เขาก็เด็ดออกนะคะ เด็ดออกแล้วมันก็จะสวย ต้องแต่งอ่ะ แต่ไม่มีคนมาแต่งนะคะ ไปค่ะเดินถ่าย บรรยากาศดอกไม้ บรรยากาศยามเย็น ต้นผักกุ่ม ออกใบหมดแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้ไม่ใช่เย็นนะ <laughs> มันก็ จะสองทุ่มแล้วเนาะแต่ที่นี่มัน <coughs> ถ้าหน้าหนาวมันก็มืดช้าเอ้ยหน้าร้อนมืดช้าค่ะทุกคน แต่ถ้าหน้าหนาวนี่ มันก็มืดเร็วนะคะ
Jeg kan faktisk tælle til. Hallo, vi behøver ikke køre dig til hundrede.
ได้ยินเสียงเด็กเด็กก็ลงมาเล่นกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้อ๋ออันนี้มีจังโก้ด้วยนะคะ ที่เด็กเล่น ดูดอกไม้ค่ะทุกคน สวยงามมากเลยต้นนี้ ดอกเล็กๆสวยสวย สวยไหมคะ สวยมากเลย นี่ ต้นเคียสแป ก็ออกดอกแล้วนะคะ ปีนี้มันแล้งนะคะทุกคน ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ ดอกสวยงามสวนตะวันใช่ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆมองไม่ค่อยเห็น นนก็อีกต้นนะคะ เห็นไหมคะ มันแห้งอ่ะ นี่เขาตัดหญ้าแล้วนะ ทิวลิปก็แก่หมดแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ สตรอเบอรี่ออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สตรอเบอรี่เขาก็เอามาปลูก ที่ย่าง ถ้า summer ก็มาย่างกันนะคะ เดินชมบริเวณ อพาร์ตเมนต์นะคะ ที่อยู่ค่ะ ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆ อันนี้ใช่ดอกไอใช่ใบไอ้นี่ไหม เนี่ยที่เขากินกันอ่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ขี้เหล็กสิ เอ่ออะไรนะ สะเดา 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 เหมือนสะเดาบ้านเราค่ะ มันออกขมนะคะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย ยอดอะไรคะ ยอดผักบุ้งเหรอ ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมคะเนี่ย กินได้ไหม มันเหมือนไอ้เถาไอ้นั่นบ้านเราอ่ะ มันกินได้นะเถาไอ้เนี่ยบ้านเราอ่ะ เหมือนอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ <coughs> แอดนันเป็นหวัดนะคะ ไอ I love you ไปค่ะ เดินไป บรรยากาศ ดอกไม้นี่กำลังจะออกนะคะทุกคน อีกหน่อยพี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ดูดอกสวยๆนะคะ ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ ที่ถ่ายให้ดูปีที่แล้วนะคะ ตอนที่ยังไม่ผ่านเห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยเต็มเลยค่ะ รอบเลย รอบไปโน่นเลยนะคะ มา สวยงามมาก บรรยากาศยามเย็น ต้นอะไรก็มีดอกให้ขาวๆ เห็นไหมคะ รอบเลย เดี๋ยวให้เขาออกงามๆ ออก ออกดอกเต็มๆเนาะ สวยมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวให้เขาออก ให้เขาบานเต็ม ก็เป็นแถวไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนึงค่ะ แอดเห็นทิวลิปอยู่ ตรงนู้นตรงลานจอดรถ กำลังจะบาน เดี๋ยวไปถ่ายหน่อย นี่ก็ต้นผักกุ่มนะคะ เป็นดอกเป็นใบหมดแล้ว บรรยากาศสวยงามค่ะ โอ้ค่ะ สวยงาม ไหมคะดอกไม้ ดอกไม้ สวยเขียวสวย นี่ก็เป็นกุหลาบดอกเล็กๆที่เป็นช่อนะคะ กำลังอ่อนเลย สวยงาม ดูค่ะ นี่เขาเรียกดอกอะไรคะ ไหมคะ แถวนี้เป็นลานจอดรถนะคะ แอดก็จะเข้าไปถ่ายทิวลิป <coughs> นี่ค่ะ สวยงาม ดอกสวยมาก ดูนกร้อง ไม้สวยงามค่ะ ดูดอก ดูนก ชมนก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประชุม เอ่อ ของอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน ดูค่ะ ดอกแอปเปิลที่ไอ้นั่นเด็กเล่น เต็มเลยนะคะ นี่ แอดจะพามาถ่ายนี่ค่ะ ดูค่ะ เขาขาดน้ำค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ขาดน้ำแห้ง มันสวยมากเลยนะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ดอกสีแดง สวยมาก สวยงาม สวยงามไหมคะทุกคน เราไม่ต้องไปที่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าไปที่ใหญ่ ไปไม่ไหว วีคเอนนี้ก็ไม่สบาย ก็อยู่บ้านค่ะ แต่ก็ออกมาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆชมดอกไม้ รอบๆที่พักนะคะ ดูค่ะ ดูต้นเล็ก เขาก็จะปลูกเรียงแถวแบบนี้นะคะทุกคน ก็รถจอด อพาร์ตเมนต์ ตรงนี้ก็แอดก็เคยมาประชุม เรื่องบ้านนะคะ ปรับเปลี่ยนการ เอ่อ เครื่องซักผ้าอะไรประมาณนั้น นี่มันหญ้าหรือดอกไม้นะ ดอกมันสวยนะ แอดก็ไม่รู้เหมือนกัน สวยงาม ทิวลิปตรงนี้สวยงามมากค่ะ ดอกไม้กำลังออก แต่มันขาดน้ำ เนี่ยขาดน้ำ สวยมากเลย ดูค่ะ รถจอดข้างๆ โดนทะเบียนรถเข้า สวยมาก โอ้ แอดชอบ ดูดอกนี้ค่ะ สวยจริง นี่ สวยมาก ดูค่ะ แอดนันขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone.